สวัสดีครับพาดหัวข่าววันนี้คลังยืนยันแล้ววันโอนเงินเบี้ยผู้สูงอายุและเบี้ยผู้พิการภายในเดือนกันยายน 63 นี้ ข่าวล่าสุดจากกระทรวงการคลังนะครับเกี่ยวกับการโอนเงินเบี้ยผู้สูงอายุและเบี้ยผู้พิการประจำเดือนกันยายน 63 นี้ซึ่งก็ถือว่าได้เลื่อนมาจากกำหนดการเดิมซึ่งปกติเนี่ยเบี้ยยังชีพก็จะโอนให้ทุกวันที่ 10 ของทุกเดือนนะครับให้กับผู้ที่มีสิทธิ์แต่ว่าในเดือนกันยายนที่ผ่านมานี้ น่าจะเป็นครั้งแรกในรอบหลายปีนะครับที่มีการเลื่อนจ่าย โดยคุณลวรณแสงสนิทในฐานะโฆษกกระทรวงการคลังได้ชี้แจงข้อเท็จจริงถึงเรื่องนี้นะครับก็คือการเลื่อนจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุและเบี้ยผู้พิการ รวมถึงข่าวลือเกี่ยวกับการจ่ายเงินเดือนข้าราชการและลูกจ้างทั่วประเทศด้วยว่า ในส่วนของการจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุและเบี้ยผู้พิการ ยืนยันว่าทางกระทรวงการคลังนั้นมีความพร้อมในการจ่ายเงินได้อย่างครบถ้วนเหมือนเดิมแน่นอนนะครับส่วนในเดือนกันยายนนี้ที่มีการเลื่อนจ่ายนะครับเป็นการปรับปรุงยอดงบประมาณให้สอดคล้องกับจำนวนผู้ได้รับสิทธิ์ในเดือนกันยายนซึ่งเป็นเดือนสุดท้ายของการจ่ายเงินในปีงบประมาณ 63 โดยขณะนี้กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นได้ดำเนินการจัดสรรงบประมาณรายจ่ายเพื่อมาจ่ายเงินดังกล่าวแล้วและกรมบัญชีกลางจะได้ดำเนินการจ่ายเงินให้กับผู้มีสิทธิ์ต่อไปโดยจะจ่ายให้แล้วเสร็จภายในเดือนกันยายน 63 นี้แน่นอน ทั้งนี้เมื่อไปตรวจสอบจากกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นนะครับซึ่งเป็นผู้รวบรวมรายชื่อแล้วก็บริหารจัดการจัดสรรงบประมาณนะครับแล้วก็ส่งให้ทางกรมบัญชีกลางกระทรวงการคลังเป็นผู้โอนเงินนั้น ก็ได้ยืนยันคำให้สัมภาษณ์ของคุณประยูรรัตนเสนีอธิบดีกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นกระทรวงมหาดไทยว่ากรณีการจ่ายเบี้ยผู้สูงอายุและเบี้ยผู้พิการในเดือนกันยายน 63 นี้มีความจำเป็นต้องเลื่อนการจ่ายเงินทางกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นได้โอนเปลี่ยนแปลงงบประมาณจากรายการอื่นมาจ่ายเป็นเงินเบี้ยยังชีพให้ผู้สูงอายุแล้วโดยจะเร่งรัดจ่ายเงินให้แล้วเสร็จภายในวันอังคารที่ 22 กันยายน 63 นี้ ทั้งนี้ก็สอดคล้องกับการชี้แจงยืนยันของกรมบัญชีกลางซึ่งเป็นหน่วยงานในสังกัดกระทรวงการคลังที่ดูแลรับผิดชอบในเรื่องของการโอนเงินโดยตรงเลยนะครับซึ่งคุณวิลาวัณย์พญาน้อยรองอธิบดีกรมบัญชีกลางนะครับได้เปิดเผยว่ากรมบัญชีกลางขอเรียนว่าตามขั้นตอนการดำเนินการกรมบัญชีกลางจะต้องตรวจสอบงบประมาณเพื่อเบิกจ่ายให้กับผู้มีสิทธิ์ตามปฏิทินการจ่ายแต่เมื่อตรวจสอบงบประมาณในเดือนกันยายน 63 พบว่าไม่เพียงพอทางกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นจึงต้องจัดสรรเพิ่มกรมบัญชีกลางจึงจะสามารถจ่ายได้ทั้งนี้กรมบัญชีกลางห่วงใยและเข้าใจในความจำเป็นของผู้มีสิทธิ์ทุกท่านเมื่อกรมท้องถิ่นได้รับงบประมาณเรียบร้อยแล้วกรมบัญชีกลางจะดำเนินการจ่ายให้กับผู้มีสิทธิ์อย่างเร่งด่วนต่อไปภายในเดือนกันยายน 63 นี้ นี่ก็เป็นการยืนยันชัดเจนนะครับจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในเรื่องของเบี้ยผู้สูงอายุและเบี้ยผู้พิการนะครับซึ่งหลักๆก็คือกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นกระทรวงมหาดไทยและกรมบัญชีกลางกระทรวงการคลังนะครับก็ประสานเสียงยืนยันแล้วว่าเงินจะได้ภายในเดือนกันยายนนี้แน่นอนนะครับซึ่งทางกรมท้องถิ่นก็บอกว่าวันที่ 22 กันยายน 63 นี้ครับเงินก็จะโอนเข้าบัญชีเหมือนเดิมเป็นประจำทุกเดือนครับ อีกเรื่องหนึ่งที่เป็นข่าวลือนะครับก็เป็นกรณีของเงินเดือนข้าราชการและเงินเดือนลูกจ้างนะครับที่มีการ ลือกันใน สื่อออนไลน์บางส่วนนะครับว่าภาครัฐนั้นจะไม่มีเงินจ่ายแล้วนะครับในช่วงอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านี้ซึ่งทางกระทรวงการคลังนะครับทางคุณลวรณแสงสนิทก็ยืนยันว่ามีเงินเพียงพอแน่นอนนะครับรัฐบาลถังไม่แตกนะครับซึ่งกรณีเงินเดือนข้าราชการนั้นทางรัฐบาลได้จัดสรรค่าใช้จ่ายเงินเดือนและค่าจ้างของบุคลากรภาครัฐไว้อย่างเพียงพอแล้วตามพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปีทุกปีนะครับซึ่งขณะนี้ร่างงบประมาณรายจ่ายของปี 64 ก็กำลังอยู่ระหว่างการพิจารณาของรัฐสภา ทั้งนี้เงินคงคลังในปัจจุบันยังอยู่ในระดับที่เข้มแข็งเพียงพอเพื่อรองรับการเบิกจ่ายงบประมาณของหน่วยงานภาครัฐซึ่งรวมถึงเงินเดือนข้าราชการและลูกจ้างด้วยนอกจากนี้รัฐบาลยังมีรายได้จากการจัดเก็บภาษีอากรหรือรายได้อื่นๆเพื่อนำมาใช้จ่ายในการบริหารประเทศได้ตามปกติ และโฆษกกระทรวงการคลังได้ยืนยันว่ากระทรวงการคลังยังมีแหล่งเงินที่เพียงพอเพื่อรองรับการใช้จ่ายของหน่วยงานภาครัฐและดำเนินนโยบายเพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจต่อไปนะครับอันนี้เป็นความยืนยันชัดเจนจากทางกระทรวงการคลังครับ วันนี้จบข่าวแล้วครับสวัสดีครับ